อัปเดตข่าวสารแจ้งข่าวดีล่าสุดทางรัฐให้ความช่วยเหลือแล้วทั้งกลุ่มเปราะบางและกลุ่มประชาชนทั่วไปได้รับสิทธิ์กันแล้วใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้ด่วนค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารรายละเอียดในคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะส่วนคนที่กดติดตามกันอยู่แล้วนะคะติดตามกันเป็นประจำไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจากทางภาครัฐแน่นอนค่ะในวันนี้นะคะมาแจ้งข่าวดีให้ทุกคนได้ฟังค่ะล่าสุดนะคะเงินช่วยเหลือทั้งกลุ่มเปราะบางและประชาชนทั่วไปก็มีมาแล้วนะคะทุกคนหลายๆบ้านได้รับกันแล้วนะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้รับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับข่าวสารนี้ค่ะทางรัฐก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้กับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้ทราบนะคะเป็นข้อมูลจาก Facebook Fanpage ไทยคู่ฟ้านะคะเป็นเพจของทางรัฐบาลโดยตรงนะคะแจ้งประชาชนตรวจสอบค่าไฟฟ้าในเดือนพฤษภาคมใครได้รับบิลเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะอย่าลืมเช็คค่ะการไฟฟ้านครหลวงแจ้งประชาชนที่ได้รับการแจ้งเตือนค่าไฟฟ้าเดือนพฤษภาคมนะคะที่จดหน่วยและส่งใบแจ้งหนี้ในวันที่ 14-17 พฤษภาคมนี้รัฐได้มีการให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าตามมาตรการบรรเทาผลกระทบภาระค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนนะคะกลุ่มเปราะบางค่ะผู้ใช้ไฟบ้านไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนจะได้รับส่วนลดตามขั้นบันไดนะคะและก็อีกกลุ่มหนึ่งสำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปเลยนะคะใช้ไฟฟ้าไม่เกิน500หน่วย จะได้รับส่วนลดค่าไฟ150 บาทซึ่งหักมาในบิลแล้วนะคะสามารถตรวจสอบยอดค่าไฟฟ้าที่ปรับปรุงแล้วได้ที่แอปพลิเคชัน MEA Smart Life หรือที่ทำการ MEA ทั้ง 18 แห่ง หรือดูในบิลค่าไฟฟ้าของเราได้เลยนะคะใครที่ยังไม่ได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้าและชำระค่าไฟฟ้าตามบิลไปแล้วนะคะกลุ่มนี้จะได้รับส่วนลดคืนในเดือนถัดไปค่ะส่วนใครที่ยังไม่ทราบนะคะเพิ่งมาทราบในคลิปนี้ว่าเราได้รับส่วนลดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยและกลุ่มที่ใช้ไฟไม่เกิน500หน่วยนะคะรีบไปหยิบบิลค่าไฟของเรามาดูเลยนะคะที่บ้านเกณฑ์นะคะได้รับบิลแล้วค่ะทุกคนตามรูปนี้เลยนะคะเราได้รับส่วนลด150 บาทค่ะแต่ถ้าใครไปเช็คแล้วนะคะตรงตามเงื่อนไขใช้ไฟไม่เกิน500หน่วยหรือใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยแต่ไม่มีส่วนลดแบบนี้มานะคะส่วนลดนะคะในบิลหน้านั่นเองค่ะและสำหรับกรณีนี้นะคะก็แจ้งเตือนไปด้วยค่ะมีประชาชนนะคะได้รับข้อความแอบอ้างหน่วยงาน MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงหลอกเก็บค่าบริการต่างๆนอกสถานที่ทำการหรือผ่านระบบออนไลน์นะคะขอประชาชนอย่าหลงเชื่อค่ะโดย MEA ยืนยันว่าจะไม่มีการส่งข้อความให้บุคคลทั่วไปนะคะ ยกเว้นผู้ที่กำลังทำธุรกรรมกับ MEA หรือรับบริการ MEA e-bill อยู่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่มีนโยบายให้พนักงานหรือตัวแทนนะคะ รับชำระค่าบริการใดๆ นอกสถานที่ของ MEA ค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ ได้รับข้อความมาหรือได้รับบิลอะไรมานะคะ ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ MEA Call Center นะคะสำหรับคนที่อยู่ในเขตของการไฟฟ้านครหลวงก็โทร 1130 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ใครได้รับส่วนลดแล้วบ้างนะคะ มาคอมเมนต์มาแชร์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้ หรือใครไม่ได้รับนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบอกกันไว้ได้ ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์กันไว้เลยนะคะ เกดหาข้อมูลมาให้แน่นอนนะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วต้องกดแชร์ส่งต่อข้อมูลข่าวสารดีๆให้กับคนที่เรารู้จักด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนยังไม่ทราบ มีหลายท่านเลยนะคะ ที่ยังไม่ทราบข้อมูลการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ซึ่งเกดนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ฝากทุกคนแชร์ต่อออกไปด้วยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ